สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ MARTINPHU ครับสำหรับวันนี้นะครับผมอยู่ในงานของแบรนด์ Longines ครับซึ่งวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาเยี่ยมชมนาฬิการุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ Longines ซึ่งเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่โรงแรมสยามเคมปินสกี้เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ ซึ่งสำหรับคอลเลกชันใหม่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คอลเลกชันแรกที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนได้เห็นนะครับ นั่นก็คือในคอลเลกชันที่เราเรียกกันว่า White Collection นะครับสำหรับในคอลเลกชันนี้นะครับ ทุกคนจะเห็นว่าสายเนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับ ก็จะมีตั้งแต่สายที่เป็นหนังจระเข้เป็น White Alligator นะครับ และที่สำคัญนะครับ จิวเวลรี่ทั้งหมดที่เห็นนะครับก็เป็น White Diamond นะครับ แล้วก็บริเวณหน้าปัดเนี่ยก็จะเป็น Mother of Pearl นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นคอลเลกชันหนึ่งที่มีความสวยงามมากในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับสำหรับในคอลเลกชันนี้เนี่ยนะครับก็จะให้ความรู้สึกที่ดูหรูหราสง่างามนะครับ ดู sophisticate แล้วก็ดู elegance นะครับ ตามคอนเซปต์ของแบรนด์ที่มีชื่อว่า Elegance is an attitude ครับ ครับ แล้วก็สำหรับอีกหนึ่งคอลเลกชันนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นคอลเลกชันที่ผมเนี่ยมีความชื่นชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ มีชื่อคอลเลกชันว่า Dolce Vista ครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ สำหรับในคอลเลกชันนี้นะครับ ผมว่าเปิดตัวด้วยราคาที่ดีมากๆนะครับ อยู่ที่ราคา ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะได้เห็นนั้นก็คือว่าสายของเขาเนี่ยจะเป็นสายหนังแบบจระเข้ที่มีสีสันสวยงามนะครับ และที่สำคัญเนี่ยสายเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนได้ก็คือเป็น Quick Switch นะครับ และที่สำคัญนะครับในบริเวณหน้าปัดเนี่ยจะมีการแบ่งแยกสัดส่วนนะครับ ในระหว่างเข็มที่เป็นเข็มบอกชั่วโมง เข็มบอกวินาทีนะครับ แล้วก็เข็มบอกนาทีนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะได้แรงบันดาลใจมาจากศิลปะในยุคที่เราเรียกกันว่า Art Deco นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นตัวเรือนที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมที่มีความสวยงามมากๆนะครับสำหรับแรงบันดาลใจของคอลเลกชันที่ชื่อว่า Dolce Vista นะครับ ก็มาจากความหวานของขนมนะครับ แล้วก็ความหรูหรานะครับในสไตล์ที่เรียกว่าเป็น Italian style นะครับ ซึ่งผมว่าคอลเลกชันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ราคาดีมากๆครับ สำหรับเรือนต่อไปที่อยากให้เพื่อนๆได้รู้จักนะครับเขามีชื่ออย่างเป็นทางการว่า Silver Arrow ครับสำหรับนาฬิกาเรือนนี้นะครับเปิดตัวอยู่ที่ราคา เจ็ดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาทนะครับความพิเศษก็คือสังเกตว่าในบริเวณที่เป็นแบบ marker ต่างๆนะครับจะมีลักษณะก็คือมีขอบหยักครับและที่สำคัญเนี่ยทางด้านในเนี่ยครับเขาจะมีเขาเรียกว่าเป็น hairspring ที่สามารถที่จะป้องกันสนามแม่เหล็กได้เป็นอย่างดีครับนาฬิการุ่นนี้เนี่ยถือว่าเป็นนาฬิกาอีกรุ่นหนึ่งที่มีความคลาสสิกครับด้วยความดีไซน์ที่มีความหรูหราแล้วก็สายหนังครับที่เรียกว่า timeless จริงๆครับ สำหรับนาฬิกาเรือนต่อไปนะครับถือว่าเป็นอีกเรือนหนึ่งที่น่าสนใจมากๆครับเขามีชื่อว่า Legend Diver ครับอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยครับได้เห็นถึง detail รายละเอียดนะครับซึ่งดีไซน์เนี่ยมีการเอา Original Design ของ Longines นะครับซึ่งราคาเปิดตัวอยู่ที่ราคา แปดหมื่นแปดพันสองร้อย บาทนะครับความพิเศษของรุ่นนี้ก็คือว่าในบริเวณหน้าปัดทางด้านในนะครับจะมีเม็ดมะยมอยู่ทั้งหมด สอง เม็ดอยู่ทางด้านนอกนะครับหนึ่งเม็ดเนี่ยไว้สำหรับตั้งเวลาครับส่วนอีกหนึ่งเม็ดเนี่ยเราสามารถที่จะหมุน bezel หรือว่าเครื่องหมายเวลาที่อยู่ทางด้านในได้นะครับเพื่อที่จะจับเวลาในการที่เราเนี่ยต้องการที่จะดำน้ำครับเป็นอีกหนึ่งหนึ่งเรือนที่มีความคลาสสิกมากๆครับ เดี๋ยวเรามาชมเรือนต่อไปกันเลยนะครับว่าเป็นเรือนไหนครับ และสำหรับอีกหนึ่งเรือนถัดไปนะครับถือว่าเป็นหนึ่งเรือนที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของงานในวันนี้นะครับเป็นนาฬิกานักบินครับเขามีชื่ออย่างเป็นทางการว่า The Longines Aviation Big Eyes ครับซึ่งความพิเศษของนาฬิกาเรือนนี้นะครับที่เพื่อนๆได้เห็นทั้งหมดเนี่ยจะเป็นตัวเรือนที่ผลิตจากไทเทเนียมนะครับ การ finishing งานด้วยไทเทเนียมเนี่ยจะทำให้นาฬิกาเนี่ยมีความทนทาน มีความแข็งแรงนะครับแล้วก็มีน้ำหนักเบาพิเศษนะครับส่วน nickname ของรุ่นนี้ก็คือคำว่า Big Eye นะครับจะสังเกตว่าบริเวณหน้าปัดทางด้านในเนี่ยจะมีขนาดใหญ่เป็นพิเศษนะครับและที่สำคัญนะครับเป็นนาฬิกาที่มีความคลาสสิกมากๆนะครับถือว่าเป็นไฮไลท์ของงานในวันนี้ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทนะครับเรียกว่ามีความคุ้มค่ามากครับสำหรับนาฬิกาในระดับที่ตัวเรือนทั้งหมดเนี่ยเป็นแบบไทเทเนียม และสำหรับเรือนสุดท้ายที่ผมจะพาเพื่อนๆไปเยี่ยมชมในวันนี้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรือนที่ขายดีตลอดกาลของแบรนด์ Longines นั่นก็คือรุ่นที่ชื่อว่า Hydro Conquest ปีนี้เขามีสีอะไรบ้างตามมาชมเลยครับ ครับสำหรับนาฬิกาที่ถือว่าเป็นไฮไลท์นะครับแล้วก็เป็นนาฬิการุ่นที่ผมเนี่ยมีความชื่นชอบมากๆและที่สำคัญก็คือขายดีเป็นอันดับหนึ่งของแบรนด์ Longines นะครับนั่นก็คือนาฬิกาที่มีชื่อว่า Hydro Conquest ครับสำหรับในปีนี้ครับเขาเปิดตัวด้วยสีใหม่นะครับซึ่งราคาเนี่ยก็เรียกว่ามีการเพิ่มเติมมานิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับราคาเปิดตัวอยู่ที่ หกหมื่นหกพันสามร้อย บาทนะครับสังเกตว่าความพิเศษนะครับนั่นก็คือเป็นสีที่เป็นแบบ two tone นะครับอย่างเรือนทางด้านบนนะครับหน้าปัดเนี่ยจะเป็น blue dial นะครับแล้วก็สายเนี่ยเป็น steel นะครับแล้วก็จะตัดด้วยสีที่เป็น yellow gold ซึ่งจะใช้เทคนิคที่เรียกว่าเป็น พี วี ดี นะครับในการ coating ความร้อนนะครับทำให้หน้าบริเวณสาย steel เนี่ยนะครับมีสีทองที่มีความเหลืองอร่าม แล้วก็มีความทนทานมากๆนะครับส่วนทางด้านล่างนะครับก็จะเป็นสีเขียวนะครับสายก็เป็น two tone เช่นเดียวกันนะครับทางด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นหน้าปัดสีดำนะครับมีแล้วก็ตัวสายนะครับก็จะเป็น two tone ที่ตัดกับ สี yellow gold เช่นเดียวกันนะครับ แต่สำหรับเรือนที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่สุดนะครับแล้วก็MARTINPHUเนี่ยชื่นชอบมากที่สุดนะครับแน่นอนครับว่าก็เป็นเรือนนี้ครับเพราะว่าเรือนนี้นะครับบริเวณหน้าปัดของเขานะครับจะเป็นสี Grey นะครับซึ่งเป็น Hydro Conquest ที่มีความสวยงามแล้วก็มีความหรูหรามากนะครับส่วนสายนะครับจะเป็นสี Pink Gold นะครับนี่จะมี finishing งานที่มีความสวยงามมากๆนะครับ และความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับซีรีส์ใหม่ของ Hydro Conquest นะครับนั่นก็คือบริเวณข้อต่อของสายนะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่าในบริเวณปลายของข้อต่อเนี่ยจะมีขนาดที่เล็กลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราไปปรับให้เข้ากับข้อมือของแต่ละท่านเนี่ยจะสวมใส่ได้อย่างสบายมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆนะครับเรือนเดียวจบครับไม่ว่าจะเป็นใส่ออกกำลังกายนะครับหรือว่าใส่กับสูทเป็นแบบ casual business look นะครับในราคาประมาณ หกหมื่น กว่าบาทแล้วก็ถือว่าเป็นสีที่ผมเนี่ยชื่นชอบมากที่สุดครับ เดี๋ยวผมจะลองกับข้อมือของตัวเองนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยได้ชมนะครับว่าเวลาขึ้นข้อเนี่ยจะมีความสวยงามยังไงบ้างนะครับนี่เลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสวยมากๆครับดูเท่ดู sporty ในขณะเดียวกันเนี่ยก็สามารถที่จะใส่เข้ากับสูทที่มีความหรูหราได้เลยนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับผมก็เชื่อว่าคอนเทนต์สุด Exclusive วันนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ชื่นชอบแล้วก็หลงใหลนาฬิกาของแบรนด์ Longines ครับมีโอกาสเราพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ผมจ๊อบ MARTINPHU ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ